ครับ
ว่าเตรียมการไว้ปีหน้า
ครับ
ประมาณจะเอาไงเอาตั้งแต่
ครับ
ทำให้ฝนตก ก็โอเคนะอย่างเงี้ย
ก็ไอ้อะไรที่ลุงเรียกว่า MOU อะลุง
เออเออ
ที่ผูกกับโคราชไว้โมเดลเดียวก็พอ
อืม
ถ้าเขายอมทำ MOU
อืม
ก็ใช้บริการได้
อืม
ฟรี
อืม
เพราะว่าต้นทุนผมเขียนไปว่าต้นทุน0 บาท
อืม
เอาไหมประมาณเนี้ยในตัวคลิปจะได้ล้อกับตัวคลิปไปด้วย
อืม
แล้วก็จะได้มีไทม์ไลน์ของการสื่อสารกับทางส่วนงานราชการแล้วก็ส่วนของประชาชนทั่วไปที่รับรู้ร่วมกันจะมากจะน้อยก็ไม่เป็นไร
อืม
เขามีคนรู้อยู่แล้วคือมันก็ต้องเริ่มจากเล็กๆอ่ะแต่ผมก็ว่าทำ
อืม
MOU มันชัด
อืม
นะครับ
ก็โอเค ก็เวลาคุยกันประมาณที่4นะ
เมื่อกี้ลุงย้อนหน่อยว่าที่พิษณุโลกทำไมนะฮะที่บอกว่าติดต่อกลับมาผลสืบเนื่องมาจากว่าอะไรครับลุงสืบเนื่องก่อนขอเท้าความหน่อย
เขา สืบเนื่องมาจากหนังสือเราที่ส่งไป
ครับ
นะ
หนังสืออะไรลุง
หนังสือการสลายเมฆหยุดฝน
ครับ
นะลงวันที่ 21นะฮะ
ครับ 15พฤศจิกา
ถึงวันที่15พฤศจิกา
ที่สุด ลุงจะอยู่ในช่วงของเวลาอะไรทำอะไรครับ
เราก็คาดว่าฝนเนี่ยเพราะว่าฝนเนี่ย เราคาดว่า มันคงจะไปถึงพฤศจิกานั่นแหละ
นี่คือเนื้อหาของในหนังสือส่วนหนังสือลุงกำลังนำเสนอเรื่องของการทำอะไรครับ
ครับ สลายเมฆหยุดฝน
สไลด์เมฆหยุดฝนโดยใช้ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายนนั่นเอง
ใช่
ซึ่งมีผลของการตอบรับเนี่ยจังหวัดแรกคือพิษณุโลก
ถูก
โคราช
ถูก
นะครับและยังไงต่อครับ
แค่นี้เอง
ฮะ
ยังไม่มีจังหวัดอื่นตอบรับมา
ครับซึ่งลุงก็ขยายผลว่าก็คงจะต้องเดินทางไปสักที่หนึ่งก็คือโคราชนั่นเอง
ใช่
ฮะแล้วก็ได้จะได้ผลสืบเนื่องของในครั้งถัดไปว่าถ้าหากมีฝนอีกหรือมีอะไรแบบนี้อีกก็ใช้บริการลุงหงอกช่วยด้วยได้เนี่ยครับโอเคครับจบไหมฮะ
ใช่ ใช่ ใบรูปนี้ก็เตรียมงานวันปีหน้า
ครับ
ประมาณเรื่องของ จะเป็นทำฝน
ครับ
หรือสลายเมฆหยุดฝนก็ตามแต่แล้วก็เสนอเข้าไป2เรื่องอ่ะ
ครับ
ครับแล้วก็เชื่อว่าเราทำได้อยู่แล้วล่ะ
ครับ
ให้เขา ร้องขอมา
ครับ
เหมือนกับเราไปทำหลักฐานหรือว่า MOU ไว้
ครับ
ขอให้เรียกร้องมาเลยประมาณนั้น
ครับ
เราไม่ต้องการพื้นที่ได้มากมายหรอกขอ ดูแลความปลอดภัยหน่อยก็แล้วกัน
ครับ
ก็แค่นั้นเองครับ
ทีนี้ลุงมีแผนขั้นถัดไปไหมครับสำหรับเรื่องของฝุ่นหรืออะไรพวกนี้
อ๋อแน่นอนนะฮะตอนนี้ก็เริ่มคิดเรื่องของ
เฟสถัดไปใน
PM 2.5 แล้ว
ครับยูนิตที่2แล้ว
ใช่
ครับ
มาเข้ามาเฟสที่2แล้ว
ลุงจะทำยังไงครับ
ก็เสนอไปเหมือนเดิม
ครับแต่
จะเป็นกทมหรือจะเป็น จังหวัดใหญ่ๆเขาเนี่ยนะ
ครับ
จะเป็นเชียงใหม่ก็ได้ที่มันฮือฮาเหลือเกิน
ครับ ครับ
ที่เวลามันเกิดขึ้นมาทีก็ จะต้องโดยตรงอ่ะ จดหมายที่ว่าเนี่ย ก็คือป้องกัน PM 2.5 หรือควันอะไรต่างๆที่ว่าก็เหมือนกับปีนี้ที่เราทำให้มันฝนตกนะเพราะฉะนั้น
ครับ
ปริมาณของ PM 2.5 ก็มีข่าวฮือฮาแค่วัน2วันเองเพราะฉะนั้นต่อมามันก็มีฝนตกตลอดมันก็ไม่มีเพิ่มเติมแล้วก็เชื่อมั่นว่ามีฝนเท่านั้นเองที่ชำระชาล้าง
ครับ
PM 2.5 ที่เขาว่าไอ้ความจริงมันมีอีกคำหนึ่งนะ อะไรไมโครพลาสติก ไมโครพลาสติกเนี่ย ไอ้พลาสติกที่ใช้กันทิ้งไปเนี่ยเวลามันถูกแสงแดดความแสงแดดมันก็ร่อนหลุดร่อนคลายตัวมามันก็ปลิวว่อนอยู่ชั้นบรรยากาศเนี่ยเข้าสู่การระบบหายใจปอดเปิดพังไปหมดพวกนี้เนี่ย
ครับ
เพราะคำว่า PM 2.5 มันก็
ไม่พอแล้ว
รวมกันเยอะแยะเลย
ครับ
นะมันก็จะไปทั้งหมดแหละสุดท้ายแล้วถ้าหากว่ามีฝนตกอย่างเดียวมันก็ชะละมาหมดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เขาว่าจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์จะเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์จะเป็นซัลเฟอร์ไดออกไซด์ใดๆก็ตามอยู่ในอากาศมันก็จะทำการชะล้างหมด
ลุงกำลังจะบอกว่ามันจะเรียกอะไรก็ช่างเถอะมันจะอยู่ในอากาศหรืออยู่ในน้ำเพราะส่วนมากเนี่ยเท่าที่ยังอยู่ในน้ำ
อืม อืม
แล้วสัตว์ก็ไปกินคนก็ไปกินสัตว์เนี่ยมันก็วนเวียนอยู่แค่นี้ทั้งพืชและสัตว์เพราะฉะนั้นน่ะในทั้งทะเลในน้ำบนบกหรือในอากาศตอนนี้ไม่พ้นเรื่องของธาตุ
อืม อืม ใช่ อืม
ที่เป็นของผสมที่อยู่ในร่างกายมนุษย์ที่จะมีโทษลุงกำลังบอกแบบนั้นว่าเพราะฉะนั้นจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ยูแต่ถ้ายูต้องการที่จะให้ไอเพิ่มกับลดปริมาณของการชะล้าง
ถูก อืม อืม
ก็ขอมาแจ้งมา
อืม
โอเคประมาณนี้ไหมครับ
โอเคจบครับ